กราบสวัสดีค่ะพี่น้องปองฝ่ายสุภูสุคนสำหรับวันนี้ก็มาพบกับช่อง ดัสแตกอีกแล้วนะคะพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันหยุดก็คือวันเสาร์ก็จะกลับบ้านเหมือนเดิมค่ะพี่น้อง พี่น้องมันวันนี้ฝนตกแล้วนี่
บอกคือหมอลำ
บรรยากาศก็สดใสอยู่ซื่อฮึมฮึมฮึมลงมาเมียพี่น้องฝนตกวันนี้เขาสิกลับบ้านเด้ตอนนี้เขาอยู่ขอนแก่นนะคะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้เขาสิเขาก็สิกลับบ้านทุกวันหยุดอยู่แล้วพี่น้องก็สิไปเล่นไปเล่นบ้านเนาะพี่น้องเฮ็ดงานบ่ไกลบ้านก็สิแบบ มีความสุขจักหน่อยแหม ค่ะมื้อนี้เขาก็สิมาท้ายให้พี่น้องเบิ่งว่า ภารกิจก่อนจะถึงบ้านของเรา มีอีหยังแน่ค่ะพี่น้องเขาต้องเฮ็ดหยังแน่ก่อนสิกลับบ้านบ่แม่นว่าคือรถเมียบ้านรถเด้ เขาต้องมีแบบว่า ก็สิเป็นเขาเอิ้นอิหยังล่ะ สิเอิ้นว่าธุระก็บ่แม่นเอิ้นว่าภารกิจดีกว่าเนาะพี่น้อง เขาก็ตามมาเบิ่งเลยมื้อนี้สิมีภารกิจอะไรก่อนถึงบ้าน ที่หนองบัวลำภู มาเลยค่ะ สำหรับภารกิจแรกนะคะ ก็คือเราจะมาเอาของกลับบ้านก็คือ จะเป็นสินค้าที่จะนำไปขายอยู่บ้านด้วยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องเสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจนะคะพี่น้องเราไปรับหมูเพื่อที่นำไปขายอยู่บ้านนะคะพี่น้อง เราไปอยู่ของกัน รีบไปน้ำ ไปซื้อยวน ไปตลาดไปยังสิคนมันก็หลายเนาะเขาก็เลยเออซื้อติดรถไปน้ำดีกว่า ฝนตกแห้ง มันอาจจะซ้อง่ายหรอกพี่น้อง ครับ ฝนตก ฝนเป็นใหญ่อีกต่างหาก ฝนน้ำได้บุ ขับรถเขาก็สิค่อยๆขับเอาเนาะ ค่อยๆไปเอาเพราะฝนมันตกมันอันตราย แต่ครับพี่น้องคะ เดินทาง กลับบ้าน อันนี้ก็จะเป็นแบบ ทายให้เบิ่งว่าภารกิจอีหยังเฮาไปบ้านอีหยังเฮ็ดอีหยังแน สร้างเวียกสร้างงานนี่อย่างแน่เนาะพี่น้องป่ะเฮา กลับบ้าน เอาของเสร็จแล้ว นี่ล่ะพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นทางระหว่างกลับบ้านเรา ฝนตกซุ่มซื่นไปหมดพี่น้อง ขับขี่ปลอดภัยขับช้าๆระหว่างฝนตกเลยพี่น้อง ไปเฮาเดินทางกลับบ้านกัน ค่ะพี่น้องอันนี้เขาก็เดินทางมาถึง บึงแก่นนครเนาะ ทางของแก่นเขามาพี่น้อง เราก็จะมาทำภารกิจ อย่างที่สองของเราค่ะพี่น้อง เขาสิมาซื้อถุงแพ็คสินค้าแต่ว่าตอนนี้สิ สิท่านได้บอกพี่น้องว่าเขาสิซื้อไป เฮ็ดอีหยังไปทำอะไร เดี๋ยวฮอดบ้านก็สิมาถ่ายพี่น้องเบิง ว่าเขาซื้อไปเฮ็ดหยังนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ถึงแล้วเราก็จะลงไปซื้อถุงนะคะ เขามีของแบบนี้ ถ้าหนูลองแบบร้อนได้ ยี่สิบยี่สิบห้าเอ้ยสิบห้ายี่สิบ อันนี้น้ำบอก ไปพี่น้อง ภารกิจที่สองของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซื้อถุงแพ็คสินค้าค่ะ ทีนี้ เราก็จะเดินกลับทางยาวๆหนองบัวลำพูค่ะ ไปเลย ไปกันเลย ค่ะพี่น้องสำหรับวันนี้เฮากะ ภารกิจอีกอย่างหนึ่งเฮากะมาภูเวียงนะคะ พี่น้องวันนี้อยู่ภูเวียงเนาะอยู่บ้านยายแต่ก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะบ่บ่ได้ถ่ายนี่บ่แม่นอย่างนี้สลืมสลือพี่น้องบ่ตะตื่น ก็ได้เป็ดมาตัวหนึงพี่น้อง มื้อก็สิเป็นเมนูลาบเป็ดต้มเป็ดนั่นล่ะ จอดโดนเตือพี่น้องสองชั่วโมงบ่ สองชั่วโมงเนาะ
สองชั่วโมงจับเป็ดบ่ได้
นั่งกินปิ้งไก่จนที่พี่น้องจับเป็ดบ่ได้สุดท้ายก็ได้ไปซื้อเพิ่น <laughs> ภารกิจนี้เขาก็ฮอดภูเวียงแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิไทย บรรยากาศตอนนี้ให้เบิ่งตอนนี้กะ เห็นบ่นี่ บ่เห็นสี่โมงพี่น้องตอนนี้กะเวลาสี่โมง ฮ้อนหลายพี่น้องฝนก็ตกอยู่เด้แต่ว่า มันเอา มันเปลี่ยนเอาเอาบรรยากาศ แต่ว่าแต่ว่าอยู่ตอนนี้ภูเวียงฝนทันได้ตกลิ้นลิ้น ฟ้าฟ้าครึ้มฟ้าฮ้องแหน่จักหน่อยแต่ว่าฝนทันได้มาลิ้นลิ้น บ่ได้ตกแฮงคืออยู่อยู่ขอนแก่นในตัวเมืองเนาะค่ะพี่น้อง แต่สิถ่ายบรรยากาศอัน ข้างทางอยู่ภูเวียงค่ะพี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้องบรรยากาศ ทางกลับบ้านอันนี้ก็ฮอดภูเวียงแล้วเนาะ นี่พี่น้องมันก็สิเป็นแบบ ฟ้า ฟ้าครึ้มฟ้า เขาเอิ้นอีหยังก่อ
ฟ้าครึ้ม
ฟ้าครึ้มนั่นล่ะเขาเอิ้นฟ้าครึ้มนั่นล่ะ อืมบรรยากาศ
ตั้งเขา
ฝนก็เริ่มลิ้นแล้วพี่น้อง อู้ยฟ้าแหม่คักแน่ ฟ้ามืดฟ้าหยังไป ถ้ามันตกแบบว่า ตกมาซื่อนี่กะกะเย็นกะซุ่มไปเนาะพี่น้องแต่ว่าลมนี่ดี บ่ค่อยมักปานใดลมอ่ะ อาทิตย์ก่อนกลับบ้านพี่น้อง ฝนตกจังซี่ล่ะนี่ล่ะครึ้มๆจังซี่ล่ะตกมานี่ กระจกรถนี่บ่เห็นหยังเลยเด้บ่เห็นหนทางเลยเด้พี่น้อง เข้าทางบ้านเจ้าของบัดนี้ ต้นไม้หักได้เถาะ ได้อ้อมโค้งออกมาเข้าอีกทางหนึ่ง ตก มันบ่ได้ตกเม็ดใหญ่เด้มันตกแบบว่า ตกแบบตกเป็นฝอยๆไหมพี่น้องแล้วมันก็ไปน้ำล้มบัดนี้
ฝอย
ฝนก็เลย กระจกรถนี่บ่เห็นหยัง ทั้งหน้ารถมื้อนั้นเป็นรถอีหยังก่อ รถสิบล้อบ่
รถสิบล้อ
เป็นรถสิบล้อพี่น้อง ก็ได้ตอดพากันตอดตอดค่อยๆไปเพราะว่าย่านย่านกระพองกัน ฝนกระตกแห้งอีหยังก็เหลียวบ่เห็น นี่พี่น้องอันนี้ก็สิไป เดี๋ยวพี่น้องสิสิถ่ายบรรยากาศอันมองอัน ภูเวียงมันก็สิเป็นทั้งทั้งข้างถนนเขาเอิ้นว่าเป็นภูเนาะเดี๋ยวสิให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ถ้าเป็นบรรยากาศแบบปกติยามมื้อบ่ายยามมื้อเที่ยงจังซี้ถ้าฝนบ่ครึ้มบ่ตกจังซี้พี่น้อง บรรยากาศมันก็สิดีเราก็สิเห็น เราก็สิเห็นภูเขาอีหยังจั่งซี้ล่ะ
หมอก
สวยงาม
หมอกน่าจะลง
อันนี้ก็สิอยู่ในตัวเมืองภูเวียงเนาะ
ตัวอำเภอภูเวียง
ตัวอำเภอบอกเขาเอิ้น นี่ล่ะพี่น้องตะกี้ก็มาอยู่นี่ล่ะน้อยๆอยู่จนใหญ่อยู่บ้านยาย อยู่จนใหญ่แล้วก็จั่งไปเห็น ย้ายไปอยู่หนองบัวลำภูก็ก็บ่ได้ย้ายแบบว่าอยู่ปสามปสี่นี่ล่ะก็ย้ายไปอยู่หนองบัวลำภูพี่น้อง ก็ไปอยู่บ้านพ่อบัดเนี่ยอยู่บ้านพ่อก็ไปเรียนอยู่พู้นเรียนจนจบเรียนจน จนจบมหกจนอิหยังพู้นล่ะ ก็กลับไปเรียนต่ออยู่ขอนแก่น ขอนแก่นก็เฮ็ดงาน อยู่พู้นเลยตั้งแต่เรียนจบพู้นล่ะ แล้วบัดทีนี้ อั่น ขอนแก่นกับหนองลำพูหนองบัวลำภูมันก็ใกล้กันเนาะ ก็กลับบ้านก็ซุอาทิตย์ตั้งแต่ตอนเรียนหนังสือก็กลับบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้อง บางเที่ยกลับดูหลายจนเพิ่นถามว่า เฮ็ดงานอยู่ไสล่ะ เซาเฮ็ดงานแล้วบ่ล่ะเขาก็ถามไปเนาะกลับบ้านดูหลายเนาะเพราะว่าปกติน่ะอยู่แถวบ้านเพิ่นก็สิไปเฮ็ดงานแบบ อยู่ไกลอยู่หยังจั่งซี้เนาะเพิ่นก็ไปหาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพอยู่หยังซี้เราก็อยู่ใกล้บ้าน เราก็ได้เปรียบแหน่ได้กลับบ้านดู๋พี่น้องได้กลับไปหาพ่อหาแม่ไปเยี่ยมยามกันซุอาทิตย์ ก็เห็นกันซุอาทิตย์น่ะเห็นกันบางเที่ย ผู้ที่เห็นเขาก็ว่าเอ้าอยู่บ้านซุมื้อบ่ผู้ใดกลับดูหลายอ่ะก็เป็นปกติเพราะว่าไปกลับมันก็ ร้อยร้อยซาวโลบ่
ร้อยซาว
ร้อยซาวโลเนาะ ค่าน้ำมูกน้ำมันนี่ก็สิสองร้อยสามร้อยจั่งซี้ล่ะพี่น้องแต่เรานอนอยู่ห้องมันก็ มันก็ได้แค่นอนน่ะนะเอา มันก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยเออกลับบ้านดีกว่าเนาะมาเล่นบ้านดีกว่า หึเสียงหยังล่ะอยู่หลังรถ
เสียงเป็ด
เอาเสียงเป็ดบ่ เอาพี่น้องโอ้ยมาแล้วคน
ตัวดีบ่
คุณพี่น้องบรรยากาศข้างทาง โอ้ยฝนใหญ่มาเนาะ คุณนะ ใกล้หอดไปเฮ้ยใกล้หอดของภูเขาไปเฮ้ย
ห่าง ฮอดแล้วเด้
นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวหาสิเปิดกระจกให้เบิ่ง พูนนะพี่น้อง เป็นไงพี่น้องพุ่นบรรยากาศบ้านเฮานี่ถ้าแบบว่า มาย้ามมือบ่ายมือหยังนี่หมองนี่มันสิสวยหลายพี่น้องงามคักเพิ่นก็สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนาไป วิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะพี่น้องอันนี้เปิดกระจกลงแบบว่าเปิดให้พี่น้องเบิ่งอันนี้ก็ช่วงนี้ตอนนี้ก็ครึ้มคือกันพี่น้องอยู่รอนี่ก็ครึ้มคือกัน ก็สิครึ้มฝนสิตกตั้งเข้าคือบ้านน่ะ มืดไปน้ำหนทาง พุ่นนะพี่น้องเห็นบ่ ภูเขาพุ่นนะ ก็สิมี ร้านกาแฟมีหยังแน่ อ่าล่ะค่ะพี่น้องอันนี้ก็เฮ็ด ถ่ายบรรยากาศทางช่วงระหว่างภูเวียงให้พี่น้องเบิ่งทางสิกลับบ้านเนาะพี่น้อง จังใดกะไปพ้อกันอีกอีกหม้องนึงพุ่นเนาะพี่น้องพุ่นละกะสิฮอดบ้านแล้วล่ะอีกอีกเที่ยนึงเนาะพี่น้องจังใดก็ไปพ้อกันอยู่พุ่นอีกเที่ยนึงเนาะ เอาละบัดนี้พี่น้องฝนตกได้บัดนี้พี่น้องเลี้ยวก็ไม่เห็นทางน่ะ อู้ตกคักตกแน่พี่น้องทั้งตกทั้งล้มพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องตกแห้งคักจ้าฝนนี่ยังพี่น้องพุ่นน่ะ ได้ขี่รถค่อยๆเอาพี่น้องไปเบิ่งสิได้เข้าบ้านทางใดเนาะรอบนี้แม่นสิ ต้นไม้สิตกคือใดบุสิหักสิอิหยังบุรอบนี้ ฝนนานเขาฝนนาฮ้อนน่ะ
พายุพายุ
พายุพี่น้อง คุณน่ะเบิ่งพี่น้องบ่ฝนแล้วอู้ ตกคักตกแน่พี่น้อง ค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้เขาก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้อง เขากำลังสิเอาของลงเนาะพี่น้องว่าได้หยังมา มาบ้านแม่พี่น้อง จนค่ำพี่น้องเพื่อสิฮอดบ้าน เอาแหละเอาไป ก็จะเป็นของใส่นะพี่น้องเอามาใส่ภายในบ้านสบู่ยาสีฟัน
มันเอาไปไว้ใดเนี่ย
เอาไปไว้ในบ้านเลย สบู่ยาสีฟัน แชมพูมันนั่นแหละพี่น้องมาไว้ใส่ภายในบ้านเขา ใส่ล้างโฟมมาฝนตกน้ำทางพี่น้องจนมาหอดบ้านกัก เสียบ่ได้แล้วเลย อ่ะ สิ่งที่ต้องซื้อทั่วอาทิตย์พี่น้อง อีหยังซื้อหยัง
ผงชูรส แม่นบ่ แม่นผงชูรสบ่
สิ่งที่ต้องแบบว่าพกประจำติดบ้านแบบขาดบ่ได้เลยไหมพี่น้อง ถ้าขาดแล้วมันสิสวอยคัก
อืม
อีหยังเอา
แปลว่าผงชูรส
<laughs>
แปลว่าผงชูรสอีหลี อีหลี
มันต้องซื้อเป็นโลนะพี่น้องดูดิห่อละสิบบาทนี้บ่ได้ดอกได้ค่าเดียว <laughs> สิ่งที่ต้องขาดไม่ได้พี่น้อง บ่เป็นโลเดียวได้พี่น้องสอง <laughs> จากโลเอา สามโลพี่น้อง สิ่งที่ต้องขาดไม่ได้เนาะเขาก็ซื้อมาไว้ใส่ในบ้านเนาะพี่น้อง
จริง จริงที่ต้องขาดเลย
อ่ะเอาไป อันนี้ก็น้องแจ๊บคนเก่าคนเดิมพี่น้อง ขนของ ลงพี่น้อง อ่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ จังใดก็สิมื้ออื่นจังสิมาถ่ายให้เบิ่งเพราะว่ามันถ่ายบ่ได้แล้วฝนตกพี่น้องจังใดจังพ้อกันมื้ออื่นจังใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่เด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสวัสดีค่ะ